นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เตสังราละปิตังสุตวาปุตตัสสะสุนิสายจะกะรุณังปริเดเวสิราชปุตตี ยสัสสินีตีณบัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องเวสสันดรชาดก กันทานกัน เพื่อฉลองศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านพุทธศาสนิกชน ผู้มีกุศลจิตศรัทธาพากันมาร่วมทำบุญจัดให้มีเทศเรื่องพระเวสสันดรหรือมหาชาติซึ่งเป็นประเพณีประจำชาติไทย อันมีมาแต่โบราณเพื่ออนุรักษ์ประเพณีการแสดงพระธรรมเทศนามหาชาตินี้ ให้ยืนนานเป็นมรดกของลูกหลานในภายหน้าต่อไป จะได้พรรณนาข้อความในเทศกันทานกันสืบต่อไป ดำเนินความตามอนุสนธิเทศนาที่ว่า เมื่อครั้งสมเด็จพระนางผุสดีพระราชชนนีของพระเวสสันดร สดับเรื่องเดือดร้อนที่พระโอรสจะถูกเนรเทศไปอยู่ป่า พระนางก็มีพระอสุชนเนตรไหลลงทรงพระโศกาประหนึ่งว่าพระทัยจะพินพังเพราะทรงห่วงพระเวสสันดร พระนางจึงเสด็จศรีวิกากรก็คือเสลียงรีบร้อนมาโดยด่วน ถึงตำหนักพระเวสสันดรราชโอรสเสด็จเข้าสู่ภายในห้อง ได้สดับเสียงพระราชโอรสและพระนางมัทรีสนทนากัน และพระนางมัทรีศรีสะใภ้กำลังร่ำไห้โศกา พระนางยิ่งทรงปริเวทนาเข้าสวมกอด ศรีสะใภ้พลางรูปพระหัตถ์ขวา รูปพระปิศดางพระโอรส พระนางเธอก็ทรงพระกำสดสะอื้นให้ทรงรำพันพิไรรำพันว่า เวสสันดรลูกรักของแม่เป็นกรรมแท้ที่ลูกต้องมารับโทษ ชีวิตของลูกได้สร้างแต่ประโยชน์บริจาคทานสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้อื่นตลอดมา ไม่น่าที่ชาวเมืองจะมาขุ่นเคืองกล่าวโทษ ให้พระบิดาขับลูกออกจากนครพารา และพระบิดาก็หลงเชื่อคำสอพรของชาวประชา มาขับไล่เนรเทศลูกไปอยู่ป่า จะหาใครในโลกาที่จะดีดังลูกแก้ว น้ำพระทัยก็ผ่องแผ้วในทางทานทั้งไตรเพศพิชาการก็ชำนาญหมดทั้งพระเกียรติยศก็ปรากฏทุกทิศา ท้าวพญาทุกประเทศก็เกรงพระเดชถวายเมืองน้อมนำมาซึ่งเครื่องบรรณาการมาพร้อมพรั่ง บ้านเมืองก็มั่งคั่งผาสุกทุกตำบล ไม่ควรที่ประชาชนมาริษยา เท็จทูลพระบิดาให้ขึงโกรธแม่จะไปทูลขอโทษต่อพระบิดา ไม่ให้ลงโทษในประเทศลูกของแม่ พระองค์คงจะเห็นแก่แม่บ้างเป็นแน่แท้ เมื่อพระนางผุสดีปลอบโยนลูกรักแล้วก็ลีลาศ มาเฝ้าพระบาทพระเจ้ากรุงสนชัยพระราชสวามี แล้วยอกรอนชุลีกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ขอจงทรงพระกรุณาโปรดขอประทานโทษเจ้าเวสสันดร โปรดอย่าได้ขับไล่ให้บทจรไปอยู่ป่าพระองค์อย่าได้เศร้าเสียพระทัยเร่งร้อนรน ด้วยช้างต้นมงคลขวัญเมืองบุญหลังยังรุ่งเรืองคงหาได้ แต่จะหาลูกดั่งดวงใจนี้ยากนัก หากพระองค์ขับลูกไปอยู่ในที่ไกล จะได้ใครต่างพระเนตรที่จะช่วยกิจการบ้านเมืองพระองค์ก็จะนับวันจะทรงชราแล้วสมบัติของทูลกระหม่อมแก้วก็จะจราจน คนอื่นใครจะมาดีเท่ากับลูกเรา อันหนึ่ง เสนาน้อยเหล่าใหญ่ ตะยากที่จะครองใจที่ตรงจริง มีบุญเขาก็วิ่งเข้ามาหาเป็นข้า พึ่งพระเดชาให้ใช้สอยเฝ้าป้อยอสอพรอพลอยทุกค่ำเช้า หากเมื่อยามเพียงพล้ำเขาก็จะช่วยกันกระหน่ำซ้ำสองสอมซัก ดั่งราชหงส์ปีกหักตกปลักหนอง กาแกก็จะแซ่ซ้องเข้าสาวไส้ พระองค์จะทรงพระวินิจฉัย อย่าเชื่อคำชาวเมืองมันยุยง ขอพระองค์จงทรงยกโทษให้ลูกเถิด หากไม่โปรดแล้วก็เชิญพระทูลกระหม่อมแก้ว จงฟาดฟันกระหม่อมชั้นให้มวยมอนแล้วจึงขับเจ้าเวสสันดรในภายหลังเถิดพระเจ้าค่ะ แม้เมื่อสมเด็จพระนางผุสดี กราบทูลอ้อนวอนพระราชสวามีสักเท่าไหร่ก็ตาม พระองค์ก็มิได้ตรัสจำนันจา มิได้ทรงพระกรุณาพระราชทานอภัยโทษแก่พระเวสสันดร พระนางบังออนก็ถวายบังคมลาโศกสะอื้นกลับคืนสู่ตำหนัก สวมกอดพระลูกรักพร่ำรำพันว่า เวสสันดรลูกของรักของแม่แม่ไปทูลขอโทษให้เจ้าพระบิดาก็ไม่โปรดแม่วอนขอโทษพระองค์ก็ไม่ให้ลูกเอ๋ย ชรอยกรรมเจ้าทำไว้แต่ปางหลัง ลูกจึงจะต้องมาพลัดพรากจากปราสาทราชวังไปในครั้งนี้ สงสารแต่ลูกของแม่ซึ่งเคยมีความสุขอยู่ในปราสาทราชวัง จะต้องไปได้รับความทุกข์ทรมานอยู่ในป่า ลูกเอ๋ยเจ้าเคยสำอางองค์สงกระแสสินน้ำสุรายรินจะรุงรื่นแต่นี้จะชุ่มชื้นไปด้วยน้ำค้างในกลางป่า พ่อจะเสวยแต่มูลพลาต่างเครื่องสุธาโภชทุกเช้าค่ำ ถึงจะขมขื่นก็จะต้องกลืนกล้ำจำเสวย ลูกเอ๋ย เจ้าเคยบรรทมบนแท่นทิพไสยญาติพ่อจะหักใบพฤกษาชาติมารองนอนไม่อ่อนนุ่มไม้ท่อนจะเป็นหมอนหนุนต่างเขนยทองสงสารเจ้าแม่เจ้ามัทรีจะไปอยู่ในป่า จะต้องได้รับความทุกขเวทนาเป็นอย่างมากเพราะไม่เคยได้รับความลำบากมาก่อน อนิจจาเอ๋ยเจ้าเคยพากันไปเฝ้าแม่ทุกเช้าเย็น แม่ไม่ได้เห็นหน้าเจ้าค่อยชื่นใจ จะชวนกันหนีแม่ไปเสียจากวัง พระมารดาอยู่ข้างหลัง ตั้งแต่จะครวญหา จะเศร้าทรงพระโศกากันแสงให้ไม่วายวัน อยู่ในห้องตำหนักจันนี้แล ฝ่ายเหล่านางสนมกำนันในวัง เมื่อได้สดับเสาวนีพระผุสดีทรงโศกา ต่างก็ฝ่ายน้ำตาซบหน้านิ่ง กลิ้งเกลือกเสือกเสียนสยายผมบ้างก็ซุบซิบขยิบตา พากันเข้าห้องแล้วร้องไห้ เปรียบประดุจดังป่าไม้รังอันร่มรื่นต้องลมยุคันทวาสหักฟาดพินาศระเนนกับพระสุธาเหมือนหนึ่งราชกัญญาคณานางสนมล้มเนรนาถด้วยอาลัยในพระบวรราชวังในฉะนั้น ครั้นในวันรุ่งขึ้นพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ทรงตื่นบรรทมสงสนาน ทรงภูษาประดับเครื่องอลังการเสวยพระกรยาหารแล้ว มีพระพักตร์ผ่องแผ้ว เพื่อบำเพ็ญพระโพธิญาณพระองค์พร้อมด้วยข้าราชบริพารเสด็จไปยังโรงทาน รับสั่งให้เบิกเงินตราอาภรณ์เครื่องประดับสำหรับตกแต่งและจัดเครื่องพระกยาหารทั้งของคาวและของหวานพระราชทานแก่คนเข็นใจ แม้แต่สุราและเมรัยไม่ควรเป็นทานเกรงว่านักเลงสุราบาลจะติฉิน พระองค์ก็พระราชทานสิ้นทุกประการ แล้วรับสั่งให้จัดสดกะมหาทานคือบริจาคสิ่งละ700เป็นทานเช่น ช้างม้าราชรถ โคนมทาสทาสี อย่างละ700พระเวสสันดรให้เป่าประกาศให้คนมารับทานทั่วนคร เหล่ายาจกก็เนืองแน่นเข้ามาขอรับทานบ้าง บ้างก็สองสาธุการโมทนา บ้างก็โศกาปรึกษากันว่า พวกเรา นับวันจะอดอยาก ทูลกระหม่อมจะพลัดพรากไปจากแล้ว ดังดวงเดือนประทีปแก้วอันล่วงลับ เราผู้คนจน ก็จะอับทรัพย์แสนกันดารจะได้รับพระราชทานแต่ในวันนี้ แล้วพวกยาจกเหล่านั้น ก็พากันร้องไห้อาลัยในพระเวสสันดร ที่ต้องจรจากพวกเราไป เมื่อสมเด็จพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ ได้บำเพ็ญสัตตสดกะมหาทานสมดั่งพระราชศรัทธาปณิธานแล้ว มีก็ทรงมีพระราชดำริว่า ในวันพรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันที่พระองค์พร้อมด้วยพระมเหสีราชโอรสและราชธิดา จะต้องจากพาลาไปอยู่ป่า ควรที่จะได้ไปกราบบังคมลาพระราชชนกและพระราชชนนี จึงตรัสชวนพระนางมัตสีพร้อมด้วยสองโอรสธิดา เสด็จไปยังปราสาทของพระเจ้ากรุงสนชัยพระราชบิดา ทรงโศกากราบทูลว่า ข้าแต่พระบิดาผู้เป็นที่เคารพบูชาสูงสุดของลูกแก้ว เหตุที่กระหม่อมฉันได้บริจาคช้างทรงปัจจัยนาคให้เป็นทาน ก็ด้วยหวังเป็นสะพานข้ามด่านแดนกิเลส แต่พระบิดาผู้ปกเกตก็มาทรงเชื่อคำยุยงของชาวบุรี มิได้ทรงปราณีมาขับหม่อมฉันไปอยู่ป่า ลูกก็จะขอถวายบังคมลาฝ่าบาทแล้ว พระทูลกระหม่อมแก้วจงเจริญพระชนมพรรษา ครอบครองขันธสีมามีความผาสุกสวัสดี ลูกขอฝากพระราชชนนีของลูกด้วย ลูกก็คงจะมอดม้วยอยู่ในป่าไม่ได้กลับคืนมาอยู่ในวังเวียงแล้วพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยทรงสดับคำทูลลาอาลัย ก็มีน้ำพระทัยเร่าร้อน ประหนึ่งว่าจะผ่อนโทษให้ แต่ก็ทรงแข็งพระทัยมิได้ตัดกับพระลูกรัก แต่ได้ผินพระพักตร์มาตัดกับพระสุนิสาศรีสะใภ้ว่า มัตสีเอ๋ย เจ้าพาพ่อชาลีแม่กันหาไปด้วยทำไม จะไปอยู่ป่ากับผัวหรือลูกรัก อย่าพาลูกไปอยู่ป่าหิมพานต์ให้ได้รับความทุกข์ทรมานเลยเพราะในป่านั้นเป็นที่เงียบเหงาเปล่าเปลี่ยว เต็มไปด้วยสัตว์ร้ายนานาประการที่จะทำอันตรายได้อาทิ เสือช้างหมีงูใหญ่ ล้วนแต่น่ากลัวอย่างยิ่ง ยิ่งในยามนี้เป็นหน้าฝน ฝูงคนไม่ใคร่เดินพวกผีก็เกลอเกรินเดินผิวปากอยู่อึงมี่ ลิงข้างบางชนีก็โหยให้ เมื่อจวนใกล้สนธยาเวลาขมุกขมัว เจ้าจงคิดถึงตัว ไม่ควรคิดตามผัวไปในกลางป่า พ่อคิดว่าไม่เป็นผล จะแค้นคับอับจนในกลางไพร ใครชั่วก็ชั่วไป อย่าเอาใจภาวะพะวง จงพาลูกอยู่ในวังอย่าได้ตามผัวไปอยู่ในป่า จงเชื่อฟังคำพระบิดาเถิด สมเด็จพระนางมัทรีศรีสมรครั้นได้สดับสารสุนทรของพระเจ้ากรุงสนชัย ที่ทรงห้ามเธอไว้ไม่ให้ไปอยู่ป่ากับพระสวามี พระนางก็ได้กราบทูลสนองวจีว่า ข้าแต่พระบิดา สุดเคารพบูชาของลูกแก้ว เป็นพระมหากรุณายิ่งแล้ว ที่ตัดห้ามเกล้ากระหม่อมชั้นมัทรี และลูกน้อยทั้งสอง ไม่ต้องเสด็จไปอยู่ป่ากับพระเวสสันดร เพราะเกรงจะได้รับความทุกข์เดือดร้อนสุดพรรณนา แต่เกล้ากระหม่อมชั้นระลึกถึงหน้าที่ของภรรยาที่ดีไม่ควรจะทอดทิ้งสามีนั้นให้ตกระกำลำบาก ยิ่งในคราวยามทุกข์ยากก็ควรจะยิ่งทนความลำบากไปอยู่ร่วมทุกข์สุขกับสามี พระนางมัทรีจะไม่ยอมเป็นม่ายอยู่ในปราสาทราชวังแต่ผู้เดียว เพราะสตรีที่มีสามีแล้วเสมือนหนึ่งฉัตรแก้วอันกั้นเกต งามหน้างามเนตรทุกเวลา เป็นม่ายชายยาแรกรุ่นจำเริญร่างไม่มีสบาย ดั่งเพชรชลัดร้าวสลายเป็นไฟฟ้า ก็ย่อมเยาเบาราคาไม่ขายได้ ผู้ที่จะถือซื้อก็อายหน้าเหมือนหญิงม่ายชายหย่าสิ้นอาลัย มัทรีจะไม่ยอมให้ผัวจากไปทนลำบากอยู่ผู้เดียว จะยอมตายกับฝ่าพระบาท จะพิทักษ์ไทยที่ราชทุกเช้าเย็นจะหาผัวที่ไหนได้ดังพระทูลเกล้าตายแล้วเกิดเล่าสักร้อยชาติจะเหมือนพระเวสสันดรจอมปราชญ์นี้ก็ยากนัก กระหม่อมชั้นมัทรีขออุทิศชีวีติดตามพระสวามีไปอยู่ป่า ลูกขอถวายบังคมลาพระราชบิดาไปสู่พนาลี ขอพระมิ่งโมลีจงอวยชัยประสาทพรให้แก่มัทรีด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยทรงสดับคำกราบทูลของพระนางมัทรีศรีสะใภ้ ก็ทรงประจักษ์ในความจงรักภักดีที่นางมีต่อพระเวสสันดร ไม่อาจจะวิงวอนห้ามเธอไปอยู่ป่ากับพระสวามีได้ ท้าวไทยจึงทรงขอพระนัดดาทั้งสองไว้ มิให้ไปอยู่ในป่า ให้ได้รับทุกขเวทนา ขอให้พระนัดดาได้อยู่ในพาราและจะได้เป็นกษัตริย์สืบแทนพระเวสสันดรต่อไป สมเด็จพระนางมัทรีก็ไม่ทรงยินยอมให้โอรสและธิดา คือชาลีกันหา อยู่กับพระเจ้าปู่และพระเจ้าย่าในวังโดยได้อ้างเหตุว่า เธอนั้นมีความรักลูกมาก ไม่สามารถจะตัดความรักลูกได้ ไม่เหมือนกับพระบิดา ที่สามารถตัดพระโอรสหรือพระเวสสันดรได้ลง ถึงกับทรงเนรเทศไปอยู่ป่าหากเธอยอมให้ลูกทั้งสองอยู่ในวังประเดี๋ยวลูกทำผิดพลาดพลั้งชาวเมืองก็จะโกรธเกรี้ยวพาโลเลี้ยวไล่ขับให้อัปมาน ขับพระเจ้าลูกแล้วมิหนำยังจะซ้ำพระเจ้าหลานลงเป็นสอง จะเรื่องลือระบือก้องทุกค่ำเช้าเมื่อพระทูลเกล้าได้ตัดตน ก็โคนเง่าเชิญทิ้งถอนจะอะไรอาวรณ์ไปใยมีพระเจ้าหลานหรือจะดีกว่าโอรส แต่ลูกในไส้ยังคิดคดดูเวทนาพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระเจ้ากรุงสนชัยครั้นสะดงสดับพระมัทรีสีสะพ้ยไขขานด้วยถ้อยคำเสียดสี ไม่ยอมให้กันหาชาลีอยู่ในพระนคร พระองค์ทรงทอดถอนอ้ำอึ้งตึกตึงตันพระทัยนักแล้วก็เบือนพระพักไม่พจนา ขยับอุ้มพระนัดดาขึ้นใส่ตัก จุมพิษพักแล้วทรงกันแสงอาลัย ทรงห่วงใยเกรงไปว่าพระนัดดาจะต้องไปรับทุกขเวทนาในป่า ตัดปารภว่าหลานเอ๋ยพระอัยกาอยากจะใคร่ได้นัดดาไว้เชยชม หม่อมแม่เจ้าเขาก็เอาแต่คารมออกทานทัด ปู่เป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนได้ ใช่ว่าอัยกาจะไม่รักไม่ใคร่เมื่อไรมีครั้นตัดพรางพระเจ้ากรุงสนชัยก็ทรงจูบพระชาลีและกันหาแล้ว ยกพระนัดดาลงจากตัก พระองค์ก็ซบพระพักทรงพระพิราบ พระอสุชนในไหลอาบพระพักตา มิใคร่จะดูหน้าพระหลานได้ พระองค์ทรงกันแสงให้ร่ำรักสองกุมารพระเจ้าหลานเป็นยิ่งนัก เมื่อสมเด็จพระเวสสันดรพร้อมด้วยมเหสีโอรสธิดา ได้เข้าเฝ้าถวายบังคมลาพระเจ้ากรุงสนชัยปิตุเรศแล้วเสด็จไปยังนิเวศของผุสดีพระราชชนนี กษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ทรงโศกาพระเวสสันดรกราบทูลลาว่า ข้าแต่พระมารดาสุดบูชาของลูกแก้ว ลูกขอลาแล้วไปอยู่ในป่า ลูกคงจะไม่ได้กลับมาเฝ้าเสด็จแม่อีก ลูกจะต้องหลีกไปอยู่ไกลพระเนตรลูกจะทรงบรรพชาเพศบำเพ็ญผล จะแผ่เพิ่มกุศลส่งมาทุกค่ำเช้า ขอพระแม่เจ้าได้โปรดประทานพรให้แก่ลูกด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สมเด็จพระผุสดีพระพันปีหลวง ก็ค่อนพระสวงทรงโศกาตัดพระวาจากับพระโอรสว่า เวสสันดรลูกรักของแม่เป็นกรรมแท้ชรอยว่าเจ้าจะได้สร้างกรรมไว้แต่ปางหลัง จึงต้องพลัดพรากจากเวียงวังไปอยู่ป่า จงอุตส่าห์ถนอมเลี้ยงพ่อชาลีแม่กันหา อย่าให้อนาทรทั้งแดดลมระงมร้อนอย่าพาลูกอ่อนเดินจะเจ็บไข้ เย็นย่ำค่ำอย่าไปจงหยุดหย่อน ผลัดกันนอนนั่งรักษาลูกอย่าละเลย ลูกเอ๋ยจงอย่าได้ประมาทใจ จงทรงพรตตามวิสัยเพศบรรพชา แม่มัทรีจะศรัทธาบวชด้วยผัวหรือพระลูกแก้ว ดีแล้วพระลูกรัก อุตสาห์สวามิภักดิ์ตามประเพณี จะได้เป็นศรีสวัสดิ์สถาผล จงเจริญพระชนทุกคืนวัน อุตสาห์ปกป้องครองกันอย่าฉันทา จงปราศจากโรคาสถาวรพระพรนี้แม่ให้ จงประสิทธิ์ทั้งสี่กษัตริย์ จงเป็นสุขสมนัตทุกวันวัน อยู่ในราวป่าเถิดลูกรักเอ่ย แล้วพระเวสสันดรพร้อมด้วยพระนางมัทรีพระชาลีและกันหา ก็ได้กราบถวายบังคมลาสมเด็จพระราชมารดากลับยังปราสาทเป็นไสยญาติในราตรีสุดท้าย ครั้นรุ่งเวลารุ่งอรุณสมเด็จพระเวสสันดรจอมกษัตริย์ จึงตรัสกับเจ้าพนักงานให้เบิกแก้วแหวนเงินทองเตรียมใส่ไว้ในราชรถ แล้วพระองค์พร้อมด้วยมเหสีโอรสธิดา ก็ทรงภูษาเครื่องอลังการทรงพระขันถือธนูคู่พระหัตถ์สี่กษัตริย์เสด็จดำเนินลงจากพระตำหนัก ฝ่ายนางบริลักษ์นางสนมกำนันพระญาติประยูรวงศ์ส่งเสด็จ บ้างก็เดินเช็ดน้ำตาชวนกันโศกเศร้าโศกาอาวรณ์ สมเด็จพระเวสสันดรผินพักมาตรัสสั่งอำลา แล้วทั้งสี่พระองค์ก็เสด็จมาขึ้นทรงราชรถทอง เทียมด้วยสินทบเรืองรองพยองย่างอย่างพยศ ขับราชรถออกจากทวารวังในท่ามกลางคนส่งเสด็จ คือมนตรีอำมาตย์ราชนิกูลพร้อมเพรียงกัน เหล่ายาจกก็ได้พากันมานั่งรอรับทานตามถนนหลวงอย่างเนืองแน่น พระองค์ก็ได้โปรยแก้วแหวนให้เป็นทานทุกถ้วนหน้า แล้วส่งโยธากลับคืนพระนคร เหลือแต่พิชัยรถเทียมม้า ที่พระองค์ทรงขับพาพระมัทสีชาลีกันหาเข้าป่า ขณะนั้น มีพราหมณ์ชราสี่คน วิ่งตามมาขอม้า พระองค์ก็พระราชทานให้ไป แต่ก็มีเทพไทยสี่องค์ เป็นระฆังทองเข้ารองรับแอก แบกราชรถไว้พาดำเนินไป ต่อมาก็มีพราหมณ์เข็นใจผู้หนึ่งมาขอพิชัยราชรถเท้าเธอก็เปลื้องให้หมดทุกสิ่งเทพเจ้าระมั่งทองก็วิ่งอันตรธานไปในป่า สมเด็จพระเวสสันดรราชาและพระนางมัทสี ก็ทรงอุ้มโอรสและบุตรีกษัตริย์ทั้งสี่ก็ทรงโสมนัส เสด็จดำเนินไปในมัคคาด้วยประการฉนี้ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับตับฟังเรื่องพระเวสสันดรในกันทานกันนี้ ดังที่ได้นำมาสาธกยกมาเล่าแล้ว ก็คงจะรู้สึกสงสารพระนางผุสดีผู้เป็นพระราชชนนีของพระเวสสันดร ที่ต้องระทมทุกข์ที่ลูกจะต้องจากอกไป และสงสารพระเวสสันดร พระนางมัทสีชาลีกันหา ที่ต้องจำจากนครพาราไปลำบากทรมานอยู่ในป่า แต่ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่งที่พระเวสสันดร ได้เข้าไปอยู่ในป่าครั้งนี้ ก็เป็นการเสด็จไป เพื่อบำเพ็ญบารมีให้ได้บรรลุพระโพธิญาณในอนาคตการเบื้องหน้า จึงขอฝากให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายจดจำปฏิปทาของพระเวสสันดรนั้นนำมาปฏิบัติ คือ ในการสร้างสมความดีนั้น เราจะต้องมีความอดทน และฝ่าฟันความลำบากเราอย่าท้อแท้ท้อถอย จงค่อยมีความมานะพยายามในการประกอบคุณงามความดี ก็จะประสบความสุขทุกทิพาราตรี การแสดงพระธรรมเทศนาในวรรณคดีว่าด้วยเรื่องพระเวสสันดรกันทานกัน มีในวิจิตรพิสดารก็มีบรรหารดังแสดงมาด้วยประการฉนี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจบุญกุศล ที่ท่านทุกคนได้บำเพ็ญมา จงเป็นพรานุภาพปราบปรามสัพพะอุปัทวันตราย ขอให้ท่านทั้งหลายจงจำเริญด้วยจตุรพิธพรคืออายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณคุณสารสมบัติและประสบความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนพ้นในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา อันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมจงทุกประการฐานะกันทังนิธิตังแสดงพระธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกทานกันกันที่3อันประดับประดาไปด้วยพระคาถา209พระคาถาก็ขอสมมุติยุติลงคงไว้ด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี
สาธุ
้